ครับผม เชิญครับ
บอกว่าตื่นเต้น
กับ
คุณบอกว่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะตอนนี้ครับ
จ๋า ตื่นเต้นครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
เพราะไม่ได้มีโอกาสคนเดียว
คือไม่ได้มีภาพนี้มานานมากแล้ว ครับ
แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ค่ะกับการแสดงครั้งนี้ค่ะพี่ยา
การแสดงครั้งนี้เหรอ เรื่องนี้เหรอ
ครับ
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นมือขวาของพี่เคลลี่ครับ สั่งอะไรก็ทำอย่างนั้น
สายโหด
สายโหดสายบู๊สายดุสายลุยเพราะว่าฝั่งโน้นเขาก็จะมีพระนางก็กุ๊กกิ๊กก็จะมีครบรสของเขาก็เข้มข้นในเรื่องของเราของเขา
ค่ะ
แต่ฝั่งของเราก็แบบเข้มข้นในฝั่งของเราเหมือนกัน ครับ
ซึ่งแต่ละครับซิทคอมที่เคยแสดงก็คือจะเป็นแบบโอ้โหหล่อเทพบุตร
โอ้โห คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลย
ครับคนละเรื่องเลยครับ
ความโหดของเรื่องนี้คืออะไร
โหดกับเรื่องนี้เหรอ จริงๆเราเป็นสายบู๊สายลุยใช่ไหมแต่ว่ากลับมาเนี่ยเราจะมีแผลกลับมาตลอด
กลับมาจากฝันกลับมาจากกอง
เราจะโดนยำตลอดเวลาเละตุ้มเป๊ะไปทุกที่ที่นายสั่ง ครับผม
เราก็ต้อง ซ้อมเจ็บตัว
โอ้ย เรียกว่าจนน่วมเลยครับเรื่องนี้น่วมมากๆทุ่มเทมากๆครับผม
จะร่วมเลย ฝากหน่อยค่ะว่าเรื่องนี้จะได้ชมอะไรตอนไหนบ้าง
ก็ เรื่องนี้นะครับตอนไหนนี่เรายังไม่แน่ใจว่าจะ on air ตอนไหนแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่าเราได้ปิดกล้องไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการตัดต่ออยู่เห็นพี่สันบอกว่าน่าจะเกินครึ่งแล้ว นะครับตอนนี้ใช่ครับ
เรื่อง
ตอนนี้เรื่องหัวใจบ้างพี่อา
สติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ต้องแน่วแน่อยู่กับปัจจุบันแข็งแรงอยู่กับปัจจุบันดีกว่า
มีทะเลาะอะไรกันบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ครับ
ยังไงบ้างคะ
ตัวอย่างได้ไหม
ยกตัวอย่างเหรอ เดี๋ยวนะ
แล้วเราแบบมีวิธีแก้ไขยังไง
เพราะว่าเห็นในโซเชียลบางอันก็คือบางครั้งที่พี่อาร์ซุ่มซ่ามบ้างพี่อาร์ก็จะบอกโอ๊ยนี่เข้ามาดีๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักนี้เหรอคะ
อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์หรอปกติไม่มีแบบนี้
น่าจะเป็นแบบ ไม่มี ยังไงยกตัวอย่างยังไงอ่ะ ก็อาจจะเป็นแบบ ผมงอนเขาส่วนใหญ่เวลาเขาทำงานหรือว่าเขาโฟกัสอะไรบางอย่างอยู่ในมือถือเขาจะโฟกัสได้อย่างเดียว เวลาผมพูดเนี่ยผมแล้วเขาจะไม่ได้ยินเลย
อ๋อเหรอ อ๋อตัดโลก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแอบจะหงุดหงิดนิดนึงแต่เขาก็เข้าใจเขา
อ๋อเหรอ
มันเป็นเรื่องพวกอะไรอย่างนี้มากกว่า
ตอนช่วงแรกๆแบบว่าด้วยความที่อายุแบบต่างกันเราคิดไหมว่าความรักของเรามันจะเดินทางไป
ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิด แล้วตอนแรกเราระยะห่างระหว่างอายุผมก็มองว่ามันไม่ใช่อุปสรรคขนาดนั้น
ค่ะ
ครับเพราะว่าเราก็แบบคือเราต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่แล้วไม่ว่าจะคบกับใคร อ่าฮะครับ
มาถึงเรื่องการทำอาหารบ้าง เห็นว่าช่วงนี้จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำอาหารให้กับแฟนทานบ่อยมากมันเกิดจากอะไรคะเสน่ห์ปลายจวักของเรา
ใช่ มันเกิดจากอะไรเหรอคือเราชอบทำอาหารอยู่แล้ว ชอบพากันไปกิน
เออ
เนี่ยอ้วนๆก็พากันไปกินนี่แหละ ครับผม
เออ
แล้วทีเนี้ยน้องเขาก็บอกว่าเฮ้ย เบบีน่ะทำอาหารเก่งชอบกินอาหารชอบพาไปกินนู่นกินนี่ ควรทำช่องของตัวเองนะ ก็เลยแบบตอนนี้เพิ่งทำ TikTok ขึ้นมา แล้วก็เป็นคอนเทนต์อาหารล้วนๆเลย ครับก็เลยตอนนี้ก็เลยขยันลงคอนเทนต์หน่อย
ทำคู่กันเหรอหรือว่ายังไง
จริงๆมีช่องคู่กันแล้วช่องหนึ่งแต่ว่าผมทำช่องเดี่ยวขึ้นมาใหม่อีกช่องหนึ่ง
ก็เรียกว่าจะมาสายคอนเทนต์เลย
ก็ลองลงไปเรื่อยๆเผื่อมันมีอะไรต่อยอดได้ ครับ
แฟนก็น่ารักนะคะบอกว่าพี่อาทำอาหารเก่งทำอาหารเป็นด้วยแล้วก็ทำให้แฟนทานตลอดเวลาเลย
ก็ใช่ก็ทำไปเรื่อย
จน
ที่ทำให้เขาทำให้เขากินเพราะว่าเขาทำไม่เป็น
<laughs> โอ้ยจะเป็นพ่อครัวประจำตัวของเขา
ทำไม่เป็นเลย ครับ
อาหารที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบไหนครับอาหารอีสานอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย
ทั่วไปเลยครับ
ทั่วไปเลย
ทั่วไปเลยใช่
อย่างนี้เราก็รู้ position แล้วสิคะว่าถ้าสมมติแต่งงานใช้ชีวิตกันเราเข้าครัวแน่ๆ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
<laughs> เราเป็นพ่อครัวประจำตัวของเขาได้เลย
ครับผม
ทำอาหารให้กับภรรยาทำอาหารให้กับลูกอย่างนี้ใช่ไหมสองคนแล้ว
ครับผม
สำหรับพี่อาร์เลี้ยงไว้อีกสักประมาณกี่ปีแต่
สำหรับผมเนี่ยผมอยากวางไว้ให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าเราเข้าเลขสี่มันความคิดเราเปลี่ยนไปหน่อยนึงครับ
ในเร็วที่สุดนี้ภายในกี่ปีได้คะ3
อยาก
ปี 2ภายใน5
ห้า
ปีไม่เกินนี้
ครับ
อาจจะเร็วกว่านั้นด้วย
อันนี้เอาเราวางไว้แบบคร่าวๆก่อน
ข้าวก่อน
เราไม่อยากกดดันตัวเอง
แล้วเรื่องเบบีล่ะคะ
ครับผม โอ้ยเอา step นั้นให้ได้ก่อน
เอาทีละขั้นเนาะ
เอา step นั้นให้ได้ก่อน ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ